สวัสดีค่ะแม่นวลค่ะ
จ้าบักดีจ้า
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่นวลค่ะในงวดวันที่1มีนาคม2569เนาะค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ มาตามอยู่หัวอยู่สวนเพิ่นคือเก่าค่ะท่านผู้ชม คุณแม่ว่าฝันดีแล้วว่าสั่นงวดนี้ฝันมื้อใดคุณแม่
ฟังมืออันวันพระอย่างดี
ฝันวันพระ
แม่งมือวันพระมืองัง
ที่ผ่านมาเนาะ
วันจันทร์เด้ล่ะ
ฝันแนวใดคุณแม่
โอ้ก็ยังว่าแม่งไปงอแง่หังมันมีก็มีแต่หม่องเก่างอ ยังนี่บ้านเฮือนเพิ่นก็ เขาก็สร้างเบิดแล้วล่ะแต่ว่าหากฝันอะฝันแต่แบบเก่าๆเว้ยงะ
อืม แบบเก่าๆแนวใด
แนวแบบว่าไปฮอดก็เห็นบวกงามเด้มันก็เป็นสี่เหลี่ยมอีหลี สี่เหลี่ยมงามงามงามเลย
มันเป็นบวกหรือมันเป็นสา
เป็นสาเป็นบวกน้ำสาไงเลยยังว่าเป็นสี่เหลี่ยม
อืม ค่ะ
ก็ยังว่าบางก็บ้านย่านนั้นย่านหลานน่ะตกน้ำแต่ว่าหลานบ่มีหรอกมีแตะกี้ นี่อู
อืม
แม่ก็ย่านย่านมันย่านอัน เข้าเจ้าเหม็งว่าซั่นจ้ะก็ว่าเออว่าว่าว่าเบิ่งไงก็กูสิจักงามกองก็ว่า
ค่ะ
จักงามมา จักงามมาก็มาล้างขี้ในอู มันก็ถือแม่อยู่บอกก็ฮู้จักว่ามันถือแม่อยู่
อืม
มันถือแค่หัวเข่านี่ล่ะตักน้ำมากก็มาล้าง
ค่ะ
ล้างออกบ่ให้มันมีขี้
อืม
บางจังจ้ะตักน้ำได้ก็ตักน้ำมาล้างล้างเท่าไรก็คือจังบ่หลอน ตักเท่าไรก็คือจังบ่หลอนตักมาใหม่อีกในสานั่น
อืม ค่ะ
สาน่ะก็งามงามแต่มันนางงามอีหลีเป็นสี่เหลี่ยมเลยเด้
อืม
เป็นสี่เหลี่ยมบักใหญ่แนมไปอู้ย สาสาก็สาเก่าแต่ว่าหากงามมันงามอยู่
ค่ะ
เป็นสี่เหลี่ยมคือเก่า
อืม
ทางก็บาดนี้ บาดนี้ก็บอกว่าว่าในบ้าน มึงก็อย่าให้หลาย ก็เลยว่าสิมึงเป็นหยังมึงคือให้แท้ก็เลยว่าจังซี่ อย่าให้อย่าให้บ่ต้องเสียดายดอกโทรศัพท์มันเสียก็ช่างมันเถอะ จังซื้อใหม่ก็เลยว่า เว้าเพิ่นก็นั่งอยู่หั่นน่ะนั่งไห้อยู่หั่นล่ะ
อืม ค่ะ
บ้านนี้เอื้อยน่ะก็เลยย่างมา ย่างมาไวๆมาแต่ทาง สร้างเก่านั่นล่ะ มองเก่าเพิ่นก็ว่าไม่เนียงเฮ้อเพิ่นว่า
ค่ะ
มึงไปหั่นนั่นมึงไปเห็นบักม่วงอยู่บ่เห็นอยู่เพิ่นว่า
โอ้
เห็นอยู่เพิ่นว่าเก็บบักม่วงมานี่เด้ออยู่หั่นบักม่วงมี3หน่วย
คุณแม่ว่า
เออ บักม่วงมันมี3หน่วยเด้อหนิงเออเพิ่นว่าเอามาหน่วยหนึ่งเด้ออันตัวมันซ้อนๆน่ะว่าซั่นว่า เพิ่นก็เก็บมา
อืม
เก็บมาแล้วบาดนี้เก็บมาก็เฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังก็กินเจี้ยกินกันก็ว่าหั่นล่ะ
อืม
แซ่บแซ่บว่า
กินกันจักคน
ห้วยกินก็3คนมี3คนเท่านั้น
อืม กินนำกันสามคน ได้กินนำกัน
กินนำกันบักม่วงอ่ะ
อืม ค่ะ
เนี่ยบักม่วงมันก็ มันมีอยู่3หน่วยอยู่งอก ก็พากันเอามากินแซ่บว่าจังบักม่วงกับบักม่วงอันซ้อนๆบาดโอ้ยจะไม่แซ่บหลาย
อืม อืมบักม่วงก้นซอน
บักม่วงก้นซ้อนแซ่บ
ค่ะ ค่ะ จั่งใดต่อบัดนี้คุณแม่
บ้านนี้เฮ้ย ใครสั่งกูก็ตักน้ำมานั่นน่ะมึงสิเมื่อเลยบ่หนิงก็เลยว่าจังสิเอื้อยว่าเออกูกินแล้วกูก็สิเมื่อตัวเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็เลยย่างหนีจากแม่เมื่อทางเก่านั่นละ
อืม
ทางเพิ่นเมื่อนั่นละทางเพิ่นมานั่นละ
ค่ะ อ๋อ
เพิ่นก็เมื่อเฮือนเพิ่น
ค่ะ
แม่ก็ฮู้เมื่อ
อืมฝันส่ำนี้เนาะ
ก็ยังว่า จ้าซ้ำนั่งอ่ะลูกก็ยังว่า
อืม มาก็มาทางเก่า
มาก็มาทางเก่า
เมือก็เมือทางเก่า
เมื่อก็เมื่อทางเก่า
สิบ่เลขตัวเก่าซะบ่ล่ะเหอ
ว้ายก็จังว่านี่แล้วล่ะเลขนี่แหม
อืม บัดนี้ ขออนุญาตถามคุณแม่เนาะค่ะว่า อายุของ ผู้ที่เพิ่นให้นี่ก็คือน้าวานแม่นบ่คะ
แม่ง
ค่ะ พ่อวานน้าวานเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นกันเนาะค่ะ
แม่
เพิ่น อายุจักปีคุณแม่
ก็61แล้วค่ะ
61 ปี
61ปีแล้วค่ะ
เพิ่นเกิดพ.ศ.หยัง
พ.ศ. อัน08
เกิดพ.ศ. 08 เนาะ
แม่ง
ค่ะ บาดนี้อายุของคุณแม่ล่ะบัดนี้จักปี
บาดแม่เกิด05ก็ได้64
64 ปีนี้เนาะ
เออ64ปีงี้
อืม 64 ปีนี้เนาะค่ะ อายุของคุณแม่
แม่ง
เพราะว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับว่าน้าวานนี่นั่งไห้แม่นบ่คะ
ไห้ก็ยังว่าไห้แม่จ้องได้บอกว่าว่างเอ้ยว่าง
อืม
อย่าไห้ทออย่าสิเสียดายทออัน โทรศัพท์นั่น
อืม
จังซื้อใหม่ก็ได้แม่ว่าจังสิจังซื้อใหม่เด้อก็เลยว่า
อืม บัดนี้เบอร์โทรศัพท์เพิ่นคุณแม่รู้บ่
บ่ฮู้
บ่รู้เนาะค่ะ
บ่ฮู้
อ่ะบ่เป็นหยังค่ะ คิดว่าน่าสิมาอายุเนาะ เพราะว่าเพิ่นร้องไห้เนาะคุณแม่เนาะ
อายุ แม่ง
ค่ะ อายุของเพิ่นก็ เกิดพ.ศ. 08 อายุ 61 ปีนี้เนาะคุณแม่
แม่ง แม่ง
ค่ะ ถ้า ให้เลขสามตัวคุณแม่สิให้ตัวใด
8เพราะว่าเพิ่นก็08คันเลข3ตัว 80 861
861
861กว่ามันไอ้อันมันบักว่างอะมันได้61ปี
61 ปี
แม่ง
คุณแม่จะเอา8ใส่
เอา8ใส่ เลข 3โกงอะ
บัดนี้ คุณแม่ฝันว่าเห็นหนองสานี่ เอาสา
เอาสี่ใส่
เอา4ใส่นำแม่นบ่คะ
จ้า
ถ้าเอา4ใส่นำสิให้ตัวใดน้อ
ห่วย คันเอาใส่นี่บ่ สานี่มันก็เป็นขี้อยู่แล้ว
ค่ะ
คันว่าแม่ก็สิเป็นขี้คือเก่า แม่ก็เป็นขี้อยู่แล้วอะ
แม่ก็เป็น4
เออ คันเลขก็เอาบักว่างใส่นี่ก็อัน841
841
841
ให้เป็น841เลข3ตัว
แม่ง
841เพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชม บัดนี้461เอาบ่คุณแม่
เอา
461ก็เอานำแม่นบ่
แม่งเพราะว่ามันมีหนึ่งอยู่แล้วก็เป็นขี้อยู่แล้ว
เอา461นำ
เออ
คุณแม่ว่าเนาะค่ะ
แม่ง
ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเลือกเอาเนาะ
แม่งให้เพิ่นเลือกเอา
ค่ะ เพราะว่าคุณแม่นี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ล้างขี้เนาะค่ะ โตเพิ่นได้ล้างขี้แล้วก็ขี้นี่ถูกนำขาเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ ขี้นี่ก็เป็นขี้หลานน้อยเพิ่นว่าค่ะ
แม่ง
แต่ว่าบ่เห็นโตหลานในความฝัน
แม่ง
เห็นแต่อูกับขี้
เห็นแต่เออเห็นเจ้าอูกับขี้กันยังว่า
ขี้นี่หลายบ่
ห่วยหลายแล้วเนาะจนว่าหูจนเหม็นพู้นแหล้ว
ล้างจั่งใดก็บ่เบิด
ย้านเออ ล้างได้ ก็บ่เบิดล้างจั่งใดก็บ่เบิด
ค่ะ
ล้างอยู่หั่นตักน้ำสานั่นล่ะมาล้าง
ค่ะ ฝันเห็นขี้ได้จับขี้ได้ล้างขี้เนาะค่ะ ขี้ถูกโตเนาะค่ะ แล้วก็ฝันว่าได้กินบักม่วงเพิ่นว่าค่ะ ตัวเลขในคลิปนี้เนาะค่ะ อาจสิมาอายุของคุณแม่ก็เป็นไปได้เนาะคุณแม่เนาะ ค่ะก็บ่แน่ค่ะท่านผู้ชมอาจสิเป็นอายุของเพิ่นก็ได้เนาะค่ะ
แม่ง
แต่ว่าเต็มๆแล้วก็คืออายุ63ปีเนาะค่ะ
แม่ง
64 ปีนี้เนาะค่ะ
แม่ง
ย่างเข้ามาแต่ว่าบ่ทันฮอดเดือนเกิดเนาะคุณแม่เนาะ
แม่ง
ค่ะ อายุ63ปีเต็มเนาะค่ะ ย่าง64ปีนี้เนาะค่ะ เพราะคุณแม่เกิด05เนาะ
แม่ง เออ
ค่ะ
มาแท้ล่ะนี่ว่า
คุณแม่เกิด วันที่เท่าใดจำได้บ่
มันคือ อัน20
คุณแม่เกิดวันที่20เนาะ
เมษา
20เมษาค่ะท่านผู้ชม
แม่ง
ใกล้สิฮอดแล้วเนาะค่ะเทื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยากได้วันที่เกิดเนาะคุณแม่เนาะ
แม่ง แม่ง
20เมษาเพิ่นว่าแนวทางของแม่นวลเฮาเนาะค่ะ ในงวดวันที่
จ้า
1มีนาคม2569นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขุสุคนค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ลูกหล่ามีส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณแม่นวลได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นวลค่ะ
จ้า
ในงวดวันที่1มีนาคม2569แม่นวลนี่เพิ่นฝันว่า เพิ่นเห็นสถานที่เก่าเนาะค่ะ เพิ่นว่าหม่องหั้นเป็นป่าเป็นทุ่งนามีหนองสาเพิ่นว่าค่ะ เป็นป่ารกแฮงเพิ่นว่าแต่ว่าก็มีสาสี่เหลี่ยมน้ำใสสะอาดเพิ่นว่าค่ะ สมัยแต่กี้เป็นป่าเพิ่นว่า แต่สมัยซุมื้อนี้เป็นบ้านเบิดแล้วเพิ่นว่าค่ะ คนปลูกเรือนปลูกซานใส่เบิดแล้ว แต่ว่าจั่งใดจั่งไปฝันเกี่ยวเห็นสมัยแต่กี้เพิ่นว่าค่ะ หม่องหั้นละหม่องคุ้นเคยเพิ่นว่าค่ะ ไปหม่องเก่าเพิ่นว่า ไปแล้วเพิ่นบอกพ่อวาดว่า ให้พ่อวาดนี่เฝ้าอู่เด้อเพิ่นว่าค่ะ เฝ้าอู่หลานน้อยเพิ่นว่าแต่ในความฝันนี่บ่มีหลานน้อยเพิ่นว่า แต่ว่าหันบอกพ่อวาดว่า ให้เฝ้าอู่หลานน้อยไว้ สิไปตักน้ำมาล้างขี้เพิ่นว่าค่ะ เพราะว่าในอู่นี่มีตั้งแต่ขี้หลานน้อยเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยไปตักน้ำอยู่ในหนองสานั่นละเพิ่นว่าค่ะ สากะสาสี่เหลี่ยมเห็นชัดเจนเพิ่นว่าค่ะ น้ำก็น้ำใสสะอาดงามแฮงเพิ่นว่า ตักมาล้างขี้ในอู่เพิ่นว่า ในอู่จั่งใดจั่งมีแต่ขี้หลานน้อยเพิ่นว่าเต็มอู่อยู่เพิ่นว่าค่ะ ล้างจั่งใดก็บ่ออกเพิ่นว่าค่ะ ล้างอยู่หั่นละเพิ่นว่าในความฝัน เปื้อนนำขาน้ำแข้งเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ ขี้หลานน้อยเพิ่นว่า แล้วเพิ่นก็เลย บอกเนาะค่ะ บอกเอื้อยเพิ่นเพิ่นว่าเห็นเอื้อยนี่ย่างมาแต่ทางเก่าเพิ่นว่าค่ะ เป็นทางออลอดมาเพิ่นว่า บอกเอื้อยเพิ่นว่าให้เอื้อยเพิ่นนี่ เก็บบักม่วงมากินแหน่เพิ่นว่าค่ะ บักม่วงนี่มี3หน่วยเพิ่นว่า เก็บบักม่วงมากินแหน่เพิ่นว่า เก็บมาหน่วยหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ หน่วยที่ก้นซอนหรือว่ากำลังสิสุกเพิ่นว่าค่ะ เอื้อยเพิ่นก็เลยเก็บมาหน่วยหนึ่งว่าซั่น เก็บมาก็มาปอกกินนำกันเพิ่นว่าค่ะ เทิงเอื้อยเพิ่นเทิงแม่นวลแล้วก็เทิงพ่อวาดเพิ่นว่าค่ะในความฝันเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็เลยแนมไปเพิ่นว่า แนมไปหาพ่อวาดนั่นล่ะเพิ่นว่า แต่ว่าพ่อวาดนั่นฮ้องไห้เพิ่นว่าจักแม่นหยัง มีแต่ไห้กับไห้เพิ่นว่าค่ะ ไห้เสียใจเพิ่นว่าหั้นจักแม่นไห้อิหยังจั่งใดก็บ่เซาเพิ่นว่าไห้อยู่หั้นล่ะเพิ่นว่าค่ะ จนเพิ่นหูเมื่อเพิ่นว่าค่ะฝันส่ำนี้เนาะค่ะแม่นวลให้แนวทางมาก็คือ 861 เพิ่นว่าค่ะ เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ แล้วก็841 ตีจากฝัน แล้วก็461 ตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะพ.ศ.เกิดของพ่อวาดเนาะค่ะ เพิ่นให้08เนาะค่ะ เป็นพ.ศ.เกิดของเพิ่นเนาะค่ะ แล้วก็อายุของพ่อวาดนี่61 ปีเนาะค่ะ แล้วก็05เนาะค่ะ เป็นพ.ศ.เกิดของแม่นวลเนาะค่ะ อายุของแม่นวล64 ปีนี้เนาะค่ะ เป็นแนวทางของแม่นวลในงวดวันที่ 1 มีนาคม 2569 ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภรางวัลใหญ่กับแม่นวลสุขุสุขคนค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นเนาะค่ะ แต่ก็อย่าลืมให้ตัดกับหมุนนำค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณค่ะ